เวลาคุณผู้ชมไปเที่ยวเดินชายหาดกันนะครับเชื่อว่าหลายคนก็คงจะชอบขีดเขียนรูปร่างต่างๆลงไปบนผืนทรายเพื่อสร้างความสุขระหว่างท่องเที่ยวนะครับการนี้ก็เลยมีงานศิลปะบนผืนทรายครับที่วาดภาพกันแบบจริงจังเลยครับถ่ายทอดลวดลายไทยให้ได้ชมอุปกรณ์นั้นใช้คราดแค่หนึ่งอันในการวาดครับ ดอกกระจังตาอ้อยลายไทยขนาดใหญ่ประมาณ ห้าสิบห้า เมตรนะครับที่ศิลปินรังสรรค์ลงบนผืนทรายด้วยอุปกรณ์ก็คือคราดเพียงอันเดียวนี่เป็นงานศิลปะบนชายหาดหรือว่า Art on the Beach นะครับบริเวณชายหาดตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาฝีมือของนายทรงวุฒิแสงไฟหรือว่าโกโอครับอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นผู้วาดภาพพร้อมด้วยผู้ช่วยศิลปินก็คือนายสุริยาหมาดดำนายบัญชาแสงเจริญกุลและก็นายภัยวารีโลหะกุลนะครับที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมศิลปะวาดภาพบนหาดทราย โกโอเล่าว่าหลังจากที่เรียนจบสถาปัตยกรรมนะครับก็กลับมาอยู่ที่บ้านซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีครับก็เลยคิดจะหาอะไรทำให้เป็นจุดเด่นจุดสนใจที่เป็นภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ชูเอกลักษณ์ของจังหวัดพังงาที่มีหาดทรายสวยครับเท่าที่ความสามารถของกลุ่มตัวเองจะทำได้เลยไปลองวาดภาพบนผืนทรายดูครับเพราะว่าชายหาดทะเลนะครับหาดทรายทางด้านทะเลฝั่งอันดามันนั้นจะมีทรายที่ละเอียดสวยสะอาดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชายทะเลที่เขาหลักน้ำเค็มบางสักบางหลุดเป็นต้นนะครับซึ่งการวาดแต่ละครั้งก็ต้องออกแบบมาก่อนนะครับแล้วก็มาเตรียมงานกันประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วแต่ชิ้นงานต้องดูสภาพน้ำขึ้นน้ำลงนะครับดูฟ้าดูฝนดูอากาศหมดเลยครับการวาดใช้ระยะเวลาประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงครับถ้ารูปใหญ่กว่านี้ก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับ
เราจะมีโปรเจกต์ กับกองทุนสื่อพัฒนาปลอดภัยและสร้างสรรค์ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา ที่จะถึงนี้ แล้วก็ที่ชุมพรอ่าอันนี้เรามีโปรเจกต์อยู่ แล้วก็ส่วนที่จะจะมาเวิร์กช็อปกับเรา เรากะว่าขอให้หลังหลังจากเราทำภารกิจ ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราจะเปิดเวิร์กช็อปกันให้มา เขียนงานบางทีอาจจะไม่ได้ใช้คราดก็ได้ หรืออาจจะเด็กๆอาจจะใช้ไม้แล้วก็มาเขียนภาพภาพที่ว่า เขาอยากจะเขียนอะไรแบบนี้ เราจะมีเป็นการแนะนำให้ว่าเออคุณชอบงานแบบไหนชอบสไตล์แบบไหนเราก็จะมาช่วยเขา
ศิลปะบนชายหาดหรือว่า sandbar เป็นการวาดภาพขนาดใหญ่ลายที่เขียนส่วนมากนะครับจะเป็น geometric kinetic ลายไทยอื่นๆนะครับส่วนใครที่อยากไปร่วมกิจกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ครับที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตเวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับทุกคนไปร่วมกันเขียนงานได้เลยแล้วก็ปลายเดือนเมษายนนะครับจะไปกันที่หาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรครับ ศิลปะบนชายหาดนั้นนะครับนอกจากเป็นความแปลกใหม่ในบ้านของเราแล้วนะครับยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นศิลปะที่ไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยครับ